หลายๆ คนอาจจะยังไม่ทราบว่าในปัจจุบันนั้น การติดเชื้อดื้อยาเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทย ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ผู้ป่วยมีอาการเชื้อดื้อยานั้น ส่วนมากมักเกิดจากการใช้ยาปฏิชีวนะมากเกินไป จึงส่งผลให้เชื้อจะดื้อยามากขึ้นเรื่อยๆ และในวันนี้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็จะมาให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการติดเชื้อดื้อยานั้น ว่าเราต้องดูแลตนเองอย่างไร ให้ห่างไกลจากอาการนี้ครับ
เชื้อดื้อยาเป็นปัญหาที่สำคัญที่ทำให้ประชาชนไทยเสียชีวิตจำนวนมากเลยนะครับ ในแต่ละปีเนี่ยจะมีผู้เสียชีวิตจากเชื้อดื้อยาเนี่ยไม่น้อยกว่า 28,000 คน หรือคิดเป็นประมาณ 15 นาทีนะครับต่อ 1 คน ชั่วโมงละ 4 คนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเทียบอัตราการเสียชีวิตนี้กับอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ การเสียชีวิตจากเชื้อดื้อยามากกว่าคนที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครับเชื้อในที่นี้หมายถึงเชื้อโรคนะครับ ซึ่งเรามีทั้งเชื้อไวรัส เชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา ที่เราจะเน้นเป็นพิเศษเนี่ยจะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับ ที่เกิดการดื้อยาแล้วก็ทำให้เกิดโรคในมนุษย์ เช่น ไปติดเชื้อที่ปอด หรือติดเชื้อในกระแสเลือด ถ้าหากเป็นเชื้อที่ไม่ดื้อยา คุณหมอใส่ยาไปที่เรียกว่ายาปฏิชีวนะ อาการก็จะหายกลับบ้านได้นะครับ แต่ถ้าเป็นเชื้อดื้อยาใส่ยาไปก็รักษาไม่ได้ อาการทรุดหนักแล้วก็อาจจะเสียชีวิตได้ครับ ยาปฏิชีวนะเป็นยาที่เราใช้ในการต่อสู้กับโรคติดเชื้อแบคทีเรียนะครับ เรียกว่าเป็นยาต้านแบคทีเรีย ยาเหล่านี้ประชาชนมักจะเรียกผิดๆว่ายาแก้อักเสบนะครับ เจ็บคอคอแดงอักเสบขอกินยาแก้อักเสบหน่อย พวกนี้แหละครับเรียกว่ายาปฏิชีวนะครับ ยาปฏิชีวนะจะไม่ออกฤทธิ์เลยต่อเชื้อโรคชนิดอื่นๆ ได้แก่ไม่ออกฤทธิ์ต่อเชื้อไวรัส ไม่ออกฤทธิ์ต่อเชื้อราเป็นต้นนะครับ ดังนั้นเมื่อเราเจ็บป่วยมีไข้ไม่สบายเนี่ยจะต้องแยกก่อนครับ ว่าเราติดเชื้อแบคทีเรียใช่หรือไม่ ถ้าติดเชื้อแบคทีเรียจึงควรใช้ยาปฏิชีวนะครับ ถ้าหากเราไม่แยกเราจะใช้ยาปฏิชีวนะเกินจำเป็นไปมากเลยครับ อันนี้จะเป็นสาเหตุสำคัญข้อหนึ่งของการติดเชื้อดื้อยาในอนาคตครับ ตัวอย่างของยาปฏิชีวนะนะครับ แต่ก่อนประชาชนก็บอกยาดำแดง อันนี้ก็คือยาแอมพิซิลิน ต่อมาก็จะเป็นยาแคปซูลสีฟ้าละ พวกนี้ก็เป็นพวกอะม็อกซิซิลินเป็นต้น บางคนก็จะรู้จักในชื่อการค้านะครับ เช่น คูแลม AMK ออกเมนติน ซิโทรแม็กซ์ นอร์ฟล็อกซาซิน พวกนี้เป็นยาปฏิชีวนะทั้งสิ้น ที่มีหลายชื่อเนี่ยอยากให้ประชาชนเข้าใจเบื้องต้นนะครับว่า เพราะยาปฏิชีวนะแต่ละชื่อจะออกฤทธิ์ต่อแบคทีเรียคนละชนิดกัน แบคทีเรียแต่ละชนิดจะก่อให้เกิดโรคที่คนละตำแหน่งกัน ดังนั้นการที่ประชาชนจะนึกเอาเองว่าไม่สบายก็ขอยาปฏิชีวนะตัวไหนก็ได้มากินที่ไปซื้อกันเองเนี่ย อันนี้เข้าใจผิดแล้วครับ มันต้องวินิจฉัยก่อนว่าเราติดเชื้อแบคทีเรียจริงไหม แบคทีเรียอยู่ตรงไหน แบคทีเรียชื่ออะไร ควรใช้ยาตัวไหนครับ กรณีติดเชื้อดื้อยาเนี่ยนะครับ จะมีความเสี่ยง ต่อไปนี้นะครับ 1. เป็นบุคคลที่เมื่อไม่สบายที่เราเป็นในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับเช่นว่าไอเจ็บคอน้ำมูกไหลท้องร่วงท้องเสียบาดแผลทั่วไป แล้วก็ได้รับยาปฏิชีวนะแทบทุกครั้งเลยอันนี้เป็นจุดตั้งต้นนะครับที่จะก่อให้เกิดเชื้อดื้อยาหมายความว่าเมื่อเราได้รับยาปฏิชีวนะไปนะครับยาปฏิชีวนะก็จะไปวิ่งไปทั่วร่างกายเราเลยครับพอเจอแบคทีเรียที่ใดในร่างกายมันก็จะทำหน้าที่ของมันนั่นแหละก็คือพยายามจะฆ่าแบคทีเรียนะครับแบคทีเรียเรามีที่ไหนบ้างครับเรามีอยู่แล้วที่ผิวหนังใช่ไหมครับในช่องปากเราก็มีที่ลำไส้ใหญ่เราก็มีในอุจจาระของเราเนี่ยเป็นต้นนะครับในช่องคลอดของผู้หญิงก็มีแบคทีเรียเหล่านี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นเพื่อนเราก็ได้ก็คืออยู่กับเรามาตั้งนานแล้วล่ะไม่ได้ทำให้เราเจ็บป่วยอะไรหรอกแต่พอได้รับยาปฏิชีวนะไปมันก็จะตามไปทำลายแบคทีเรียที่ผิวหนังที่ต่างๆที่ได้กล่าวไปเมื่อครู่แบคทีเรียเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับเมื่อมีสิ่งคุกคามคือยาปฏิชีวนะมาพยายามจะทำร้ายแบคทีเรียก็ทำการวิวัฒนาการนะครับทำการกลายพันธุ์แล้วก็สร้างความสามารถในการต่อต้านยาเมื่อต่อต้านสำเร็จเราก็เรียกว่าเป็นเชื้อดื้อยา เชื้อที่ไม่ดื้อก็ตายไปแปลว่าเมื่อเราใช้ยาปฏิชีวนะไปแต่ละครั้งเรากำลังทำลายเพื่อนเรานะครับแบคทีเรียดีๆทั่วๆไปในร่างกายเราแล้วก็ค้างไว้ในร่างกายที่สะสมและเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆก็คือเชื้อแบคทีเรียที่ดื้อยารอวันว่าเมื่อใดจะคุกคามเราถ้าเราสะสมแบคทีเรียดื้อยาไว้ที่ผิวหนังเมื่อเกิดบาดแผลก็จะติดเชื้อดื้อยาติดเชื้อที่ผิวหนังเฉยๆก็อาจจะไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าทิ้งไว้แผลลุกลามเชื้อเข้ากระแสเลือดเราก็อาจจะเสียชีวิตจากเชื้อดื้อยาที่เข้ากระแสเลือดถ้าหากว่าเราไปสร้างเชื้อดื้อยาสะสมไว้ในลำไส้ของเราเชื้อดื้อยาเหล่านี้มีชื่อว่าอีโคไลนะครับมันก็จะอาจเล็ดลอดเข้าไปที่ทางเดินปัสสาวะผู้หญิงเป็นบ่อยครับจะมีอาการปัสสาวะแสบขัดพวกนี้เรียกว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วต่อไปก็ขึ้นไปที่ไตเรียกว่าการติดเชื้อที่ไตต่อไปก็เข้ากระแสเลือดซึ่งถ้าเป็นเชื้อดื้อยาก็อันตรายอย่างยิ่งดังนั้นการที่เราใช้ยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อใช้บ่อยครั้งจะเป็นจุดตั้งต้นของการเก็บเชื้อดื้อยาหรือสะสมเชื้อดื้อยาไว้ในร่างกายของเรานะครับยาปฏิชีวนะที่เราใช้เข้าไปเนี่ยนะครับเมื่อก่อให้เกิดเชื้อดื้อยาก็จะมีตัวอย่างของคนที่ได้รับเชื้อดื้อยาแล้วก็เสียชีวิตหรือเกิดปัญหาขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับมีคุณแม่นะครับของคุณหมอท่านหนึ่งป่วยเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลคุณแม่ท่านนี้หลังจากเข้าในโรงพยาบาลก็ไปติดเชื้อ ดื้อยาในโรงพยาบาลในที่สุดก็เสียชีวิตอันนี้ต้องการเล่าให้ฟังว่าการที่บุคคลท่านหนึ่งซึ่งสามารถที่จะจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้เพื่อที่จะหายามาใช้แล้วก็ได้รับการดูแลอย่างดีเพราะว่าเป็นคุณแม่ของหมอใช่ไหมครับก็ต้องได้รับการดูแลดีมากนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อติดเชื้อดื้อยาก็ยังเสียชีวิตเลยครับแปลว่าถ้าใครก็ตามติดเชื้อดื้อยานะครับโอกาสที่จะ ป่วยหนักนอนโรงพยาบาลนาน เสียค่าใช้จ่ายเยอะ หรืออาจจะเสียชีวิตเนี่ยโอกาสสูงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าหากเรายังใช้ยาปฏิชีวนะอย่างไม่สมเหตุผลอยู่ต่อไปครับ ปัญหาเชื้อดื้อยาเนี่ยยังเป็นเรื่องที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือว่าเมื่อครู่ได้เล่าให้ฟังว่ามีคุณแม่ของคุณหมอท่านหนึ่งได้เสียชีวิตลงนะครับ แต่เชื้อดื้อยา ไม่ได้หายไปจากโรงพยาบาลนั้นนะครับ ไม่ได้หายไปจากจุดที่คุณแม่ท่านนั้นป่วย เช่น ป่วยนอน ICU เชื้อดื้อยาก็ยังอยู่นะครับ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเชื้อดื้อยานั้นก็มาจากคนไข้ก่อนหน้านั้นนั่นแหละ แล้วก็มาเข้าตัวเรานะครับ ซึ่งหมายความว่าเราไม่ต้องอายุมากนะครับ เราไม่ต้องมีโรคประจำตัวอะไร เราอาจจะเข้าไปโรงพยาบาลด้วยเหตุเล็กๆน้อยๆ แต่มีเหตุบางอย่างที่เราติดเชื้อในโรงพยาบาล และถ้าเราได้รับเชื้อดื้อยานั้น ก็จะเกิดอันตรายร้ายแรงอย่างที่กล่าวไปแล้ว เชื้อดื้อยาโดยทั่วๆไปแล้ว ถ้าปัญหาไม่รุนแรงเนี่ยมักจะเกิดขึ้นในโรงพยาบาลเป็นสำคัญนะครับ แต่ปัจจุบันไม่ได้เป็นเช่นนั้นแล้วครับ เชื้อดื้อยาแพร่กระจายอยู่ในชุมชน หมายความว่าตอนนี้ประชาชนที่เจ็บป่วยด้วยโรคธรรมดา ซึ่งแต่ก่อนหมอรักษาเนี่ยหมอสบายใจมากว่าหมอให้ยาไปก็คงจะหายแหละ โอกาสหาย 80-90% เดี๋ยวนี้โรคทั่วๆไป หมอกังวลมากว่าให้ยาไปครั้งแรกนี้อาจจะไม่หาย เพราะคนไข้อาจจะเป็นเชื้อดื้อยา เหตุนี้เป็นสาเหตุที่เรากังวล เพราะประชาชนมีการใช้ยาปฏิชีวนะที่เกินจำเป็นอยู่มากเลยครับ เช่น เป็นหวัดไอเจ็บคอก็ไปหายาปฏิชีวนะมาใช้ ทั้งๆที่โรคเหล่านี้มักจะเป็นโรคติดเชื้อไวรัสนะครับ ท้องร่วงท้องเสียก็ไปหายาปฏิชีวนะมาใช้ ซึ่งโรคเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะเลย บาดแผลทั่วไปทำความสะอาดอย่างถูกต้อง ก็ไม่ต้องใช้ยาปฏิชีวนะ การที่เราใช้ยาปฏิชีวนะพร่ำเพรื่อเกินจำเป็น เป็นจุดตั้งต้นของการที่เรามีปัญหาเชื้อดื้อยาแพร่กระจายอยู่อย่างกว้างขวางในชุมชน ซึ่งถ้าไม่ร่วมมือกันแก้ไขนะครับ ก็จะส่งผลเสียอย่างร้ายแรง ที่ทำให้เรารักษาโรคได้ยาก โอกาสติดเชื้อดื้อยา แล้วก็มีอันตรายร้ายแรง ที่อาจจะทุพพลภาพ อาจจะสูญเสียอวัยวะ อาจจะเสียชีวิตเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาครับ การที่เราจะหลีกเลี่ยงเชื้อดื้อยาได้นะครับ เราก็อย่าปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1นะครับ อย่าใช้ยาปฏิชีวนะอย่างพร่ำเพรื่อนะครับ ในที่นี้หมายถึงว่าเราควรจะรู้เสียก่อนว่าการเจ็บป่วยของเราที่เรามีไข้ไม่สบายเนี้ยเราติดเชื้อแบคทีเรียจริงไหม บ่อยครั้งเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ เช่นบางคนเป็นไข้ตัวร้อนปวดเมื่อยมาอาจจะเป็นไข้หวัดใหญ่ก็ได้ ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็เป็นเชื้อไวรัสนะครับ ใช้ยาปฏิชีวนะไปไม่เกิดประโยชน์ บางทีเป็นไข้มาไม่สบาย ปรากฏว่าเป็นไข้เลือดออก ไข้เลือดออกก็เป็นเชื้อไวรัส มัวไปกินยาปฏิชีวนะอยู่ กว่าจะรู้ว่าเป็นไข้เลือดออกก็เสียเวลาไปนะครับ อาจจะทำให้อาการหนักขึ้น นั่นข้อแรกนะครับ ประชาชนทุกท่านควรหลีกเลี่ยงการใช้ยาปฏิชีวนะเสมอเลย ตั้งใจว่าจะไม่ใช้ยาปฏิชีวนะไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ได้รับยาปฏิชีวนะที่เกินความจำเป็นครับ ข้อที่ 2 หากเราติดเชื้อแบคทีเรียจริงนะครับได้รับการยืนยันแล้วว่าเราติดเชื้อแบคทีเรียจริงนะครับเราก็ต้องใช้ยาปฏิชีวนะนั้นให้ครบตามระยะเวลาที่ควรจะเป็นนะครับแบคทีเรียมีหลายชื่อโรคมีหลายโรคระยะเวลาในการรักษาโรคไม่เท่ากันบางโรคคุณหมออาจจะบอกว่า3วัน5วัน7วัน10วันถ้าเป็นวัณโรคซึ่งก็เป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งต้องรักษานานตั้ง9เดือนอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเมื่อเราติดเชื้อแบคทีเรียเราก็ต้องใช้ยาปฏิชีวนะให้ครบตามระยะเวลานั้นเพราะถ้าหากว่าเราต้องรักษาเช่น7วันนะครับเรากินยาไปวัน2วันเราก็บอกอาการดีแล้วหยุดยาดีกว่าอย่างนี้แบคทีเรียมันก็ยังไม่หมดไปใช่ไหมครับแต่แบคทีเรียก่อโรคเหล่านั้นนะมันรู้จักยาปฏิชีวนะแล้วมันก็จะเริ่มมีความสามารถในการดื้อยาแล้วเท่ากับเรากำลังทิ้งแบคทีเรียดื้อยาเก็บไว้ในร่างกายของเราและแบคทีเรียดื้อยาสามารถกระจายจากบุคคลหนึ่งไปยังบุคคลอีกคนหนึ่งได้จากการสัมผัสกันอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยได้ด้วยนะครับดังนั้นใครก็ตามที่ใช้ยาปฏิชีวนะอย่างไม่สมเหตุผลเมื่อได้สะสมเชื้อดื้อยาหรือได้สร้างเชื้อดื้อยาไว้แล้วก็จะส่งผลเสียต่อคนทุกคนในสังคมทำให้คนที่ระมัดระวังตัวอย่างดีปฏิบัติตัวถูกต้องก็ได้รับผลเสียนั้นไปด้วยเมื่อได้รับเชื้อดื้อยาที่ผู้อื่นเป็นผู้สร้างขึ้นนะครับประการถัดไปการใช้ยาปฏิชีวนะที่ถูกต้องเราจะต้องใช้ให้ถูกขนาดเสมอนะครับเช่น ต้องใช้1กรัมเราก็ต้องใช้1กรัมแต่ถ้าประชาชนขาดความรู้อาจจะไม่ได้รับยามาเพียง1เม็ดซึ่งมันมีเพียง500มิลลิกรัมถ้าใช้อย่างนี้เรียกว่าเราใช้ยาที่มีขนาดยาที่ต่ำเกินไปขนาดยาที่ต่ำเกินไปก็จะไม่ออกฤทธิ์ในลักษณะที่ไปทำลายแบคทีเรียได้ทั้งหมดนะครับแต่ทำลายได้บางส่วนแบคทีเรียที่เหลืออยู่ก็จะมีความสามารถในการดื้อยานะครับสรุปว่าสิ่งสำคัญ3ประการ 1. ไม่ใช้ยาปฏิชีวนะอย่างพร่ำเพรื่อ 2. เมื่อติดเชื้อแบคทีเรียใช้ยาให้ครบระยะ 3. เมื่อติดเชื้อแบคทีเรียใช้ยาปฏิชีวนะนั้นให้ครบตามขนาดที่ควรจะเป็นครับการใช้ยาปฏิชีวนะให้ครบตามระยะเวลาเนี่ยนะครับก็จะมีประเด็นปลีกย่อยดังนี้นะครับสมมุตินะครับว่าเราเป็นหวัดน้ำมูกไหลไอเจ็บคอซึ่งจริงๆมันเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสแต่เราไปรับยาปฏิชีวนะมาเสียก่อนจะไปซื้อยามากินเองหรือได้รับจากที่ใดก็แล้วแต่นะครับ ในทันทีที่เรารู้ว่าเราไม่ได้ติดเชื้อแบคทีเรีย แม้เราได้รับยาปฏิชีวนะมา 20 เม็ดเรากินไป 4 เม็ด ที่เหลือ 16 เม็ดต้องไม่กินต่อนะครับเพราะในกรณีนี้เราไม่ได้ติดเชื้อแบคทีเรียตั้งแต่แรกเมื่อรู้ว่าเราไม่ได้ติดเชื้อแบคทีเรียแต่เราใช้ยาปฏิชีวนะผิดไปในทันทีที่รู้ว่าผิดเราต้องหยุดเลยนะครับดังนั้น ประโยคที่ประชาชนมักจะจำขึ้นใจเลยว่ากินแล้วต้องกินให้หมด อันนี้ผิดนะครับ กินแล้วต้องกินให้หมด เฉพาะเมื่อเราติดเชื้อแบคทีเรียอย่างแท้จริงเท่านั้นนะครับ ถ้าเรามารู้ภายหลังระหว่างที่กินอยู่ว่ามันเป็นการติดเชื้อไวรัสอย่างนี้ต้องหยุดทันทีครับสำหรับประชาชนที่เจ็บป่วยด้วยปัญหาเชื้อดื้อยานะครับ สามารถติดต่อได้ที่อาคารภปร.ชั้นล่างนะครับ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับ แผนกคัดกรองก็จะส่งท่านไปพบกับแพทย์ในแผนกต่างๆ ตามความเหมาะสมต่อไปครับ
ก็ทราบกันแล้วนะครับ ถึงความอันตรายของการติดเชื้อดื้อยา หากใครที่มีอาการเจ็บป่วย ก็ไม่ควรซื้อยาปฏิชีวนะทานเองนะครับ ทางที่ดีหากพบว่ามีอาการป่วยเป็นเวลานานแล้วยังไม่หาย ควรรีบไปปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดครับ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย